Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my
สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับวันนี้ก็มีลูกค้าเป็น isuzu D-max นะครับผมตัวคันนี้เป็นลูกค้าเก่านะครับ เคยติดตั้งโปรเจคเตอร์ไบซีนอนที่ร้านไปแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับตัดสินใจมาตอนแรกเนี่ยจะมาเปลี่ยนโคมไฟหน้านะครับ จะให้ย้ายโปรเจคเตอร์นะครับเพราะว่าโคมไฟหน้าเนี่ย คือสภาพมันไม่ไหวแล้วนะครับผมแล้วลูกค้าก็ไปขัดแล้วก็เคลือบแลกเกอร์ เป็นพวกแลกเกอร์เกี่ยวกับงานสีมานะครับ อันนี้เอามาให้ดูเป็นวิทยาทานนะครับ ลูกค้าไม่ได้ตั้งใจจะใช้แบบนี้จริง ๆ นะ คือลองดูนะครับ เพราะไหนๆก็จะเปลี่ยนโคมแล้วนะครับ แต่ผลที่ได้นะครับผม นี่เห็นไหม แลกเกอร์ที่ใช้กับงานสีนะครับ กับแลกเกอร์งานไฟหน้าเนี่ยมันคนละอย่างกันนะครับ เรามาใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับผม เอามาใช้ด้วยกันไม่ได้นะ ลูกค้าก็เลย ตัดสินใจนะครับ มาถึงแล้วก็เปลี่ยนเป็นไบ แอล อี ดี ไปเลยนะครับ ติดตั้งเป็นชุดไบ แอล อี ดี Projector ไปนะครับ ตัวนี้นี่ รอๆจบๆแบบนี้เลยครับผม ตัวนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งไปเป็น เอ อี เอส Hella Bi แอล อี ดี นะครับ สามสิบห้า วัตต์ สามจุดสอง นิ้วนะครับ พร้อมวงแหวน เอส เอ็ม ดี สีขาวแบบนี้เลยครับผม อ่าวงแหวนนะครับเป็นชิป เอส เอ็ม ดี นะครับ สีขาวแบบนี้เลย สามารถเข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ตามปกติเลย ไม่ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับผม ตัวนี้เราชิป เอส เอ็ม ดี นะครับ เป็นชิปตัวเดียวกับ Daylight Daytime ของ Benz ของ บี เอ็ม เลย สู้แสงกลางวันดีมากๆนะครับ แล้วก็ อายุการใช้งานเนี่ยหมดห่วงเลยครับผมตัวนี้ยาวๆเลยครับอ่าโคมไฟหน้าใหม่ด้วยใสๆเลยนะครับ ตอนที่มาถึงเนี่ยตอนแรกอย่างที่บอกนะครับ ลูกค้าตั้งใจว่าจะให้ย้ายโปรเจคเตอร์จากโคมเก่าไปโคมใหม่เฉยๆนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปตอนขึ้นต้นไว้นะครับผมอ่ะลองมาดูกันนะครับว่าติดตั้งไปแล้วเนี่ยความสว่างมันได้ประมาณไหนนะครับสำหรับ Hella นะครับ เอ อี เอส Hella Bi แอล อี ดี นี่ครับผม Cutoff นะครับเป็นแบบ อาร์ เอช ดี นะครับมีไฟสูงต่ำนะครับ Cutoff เป็นแบบ อาร์ เอช ดี ขึ้นซ้ายลงขวาตามกฎหมายประเทศไทยเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวขอปิดไฟตรงนี้หน่อย มันย้อนแสงนะครับ อ่ะ นี่ครับผมสังเกตดู Cutoff นะครับ เห็นไหม ตัดเป็น blue effect ชัดเจนอย่างนี้เลย ลองมาดูเรื่องอัตราการแยงตากันนะครับผมมองสวนตรงๆไปจากหน้ารถนี่เห็นไหมครับผม อันนี้เย็นมากๆแล้วด้วยนะครับ เป็นการถ่ายค่อนข้างย้อนแสงนะเพราะในร้านสว่างและข้างนอกมืดแล้วก็ วงแหวนเนี่ยสว่างสวนขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม ก็ยังมองไม่เห็นอัตราการแยงตาเลยแต่ประเทศไทยนะครับ ไม่ได้ขับรถสวนกันตรงๆแบบนี้ครับ ตรงแบบนี้ชนครับผม ประเทศไทยวิ่งซ้ายแซงขวาสวนกันบริเวณด้านขวานะครับพ่อค้าตั้งก็ให้อยู่ในระยะเดียวกับตัวโปรเจคเตอร์เดิมของรถนะครับ แล้วโปรเจคเตอร์ที่ติดตั้งไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆลดกล้องต่ำลงเรื่อยๆนะครับผม ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ อ่า เห็นไหมครับ พอถึงระยะแยงตานะครับ แยงปุ๊บทันทีเลยนะครับ ขึ้นมานิดเดียวไม่แยงตานะครับ ลงมาแยงปุ๊บทันทีเลย แล้วสังเกตดูนะครับ เวลาที่พ่อค้าค่อยๆลดกล้องนะ เห็นไหมไม่มีเลยแบบว่าค่อยๆฟุ้งค่อยๆแยงตาทีละนิดไม่มีเลยนะครับแต่พอถึงระยะแยงนะครับผ่าน blue effect นะ ผ่าน blue effect ปุ๊บแยงตาทันทีเลยนะครับผมเพราะว่า Cutoff นะครับตัดคมแบบนี้นะครับถ้าระยะสายตาเราเนี่ยอยู่เหนือแสงขึ้นมาเห็นไหมครับมือพ่อค้าเนี่ยมืดตึ๊บเลยไม่มีแสงขึ้นมาส่องตามันไม่แยงตาอยู่แล้วครับผมแต่ถ้าเกิดว่าระยะสายตาเราลงมาใต้แสงปุ๊บ เรียบร้อยครับผมแสงส่องเข้าตาแยงตาถ้าเราตั้งไฟให้อยู่ในระยะมาตรฐานนะครับการันตีครับผมไม่แยงตาแน่นอนอ่าแบบนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวพ่อค้าจะจำลองสถานการณ์นะครับด้วยการเอาป้ายตัวนี้ออกนะครับ และให้แสงไฟหน้าของ ดีแม็กซ์ คันนี้นะครับสะท้อนจากกระจกด้านหลังจำลองสถานการณ์ดูว่าถ้าเราขับรถสวนกับ ดีแม็กซ์ คันนี้เราจะเห็นไฟหน้าเขาแยงตาแบบไหนยังไงครับผม โอเคครับผมกล้องยังอยู่นอกตัวรถนะครับไฟหน้ายังไม่เปิดนะครับ อ่ากล้องเข้าไปในตัวรถนะครับบริเวณพนักพิงเลยระยะเดียวกับระยะสายตาเราเลยเวลาที่เรานั่งขับรถตอนนี้ยังไม่เปิดไฟหน้านะครับผมเปิดไฟต่ำครับนี่ครับสังเกตดูเห็นไหมไม่เห็นเรื่องอัตราการแยงตาเลยนะครับไฟสูงอ่าโอเคอันนี้แยงตาแน่นอนนะครับผมไฟต่ำไม่แยงตานะครับไฟสูงแยงตาต่ำไม่แยงตาสูงสว่างไกลทั้งซอยครับผม โอเคครับผมรอๆจบๆเลยครับงานติดตั้งของทางร้านนะครับใช้ตู้อบโคมชิวกาวใหม่การันตีโคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้านะครับผมเรามีประกันเกี่ยวกับงานติดตั้งให้สิบปีนะครับแล้วก็ สินค้าเนี่ยประกันแล้วแต่ว่าเป็นสินค้าตัวไหนนะครับอย่างตัว เอ อี เอส Hella by แอล อี ดี ตัวนี้ก็ประกันอยู่ที่หนึ่งปีนะครับงานใส่ไฟนะครับ ร้อยกระดูกงูทุกเส้นนะครับ บักกี้ใส่ไฟด้วยตะกั่วทุกเส้นนะครับถ้าต้องมีการตัดต่อเนาะแต่อย่างคันนี้ไม่ได้มีการตัดต่อนะเพราะอย่างที่บอกว่าติดไบซีนอนมาแล้วนะครับวงแหวนอะไรเนี่ยก็ต่อไว้หมดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วไม่ได้มีการตัดต่อสายไฟใหม่แต่อย่างใดนะครับผมอ่าแล้วก็ถ้าต้องตัดต่อจริงๆนะครับเราก็ใช้ท่อหดด้วยครับผม อ่าติดตั้งไปดีๆเนียนๆแบบนี้เลยครับสนใจสินค้านะครับสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆร้านโบ๊ทโปรเจคเตอร์สี่แยกไฟแดงเขาน้อยปลวกแดงเขตติดต่อจังหวัดชลบุรีระยองช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ที่ซ้ายมือล่างของจอคลิปนี้พ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พ่อค้าด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเราแล้วไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want.